สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีข่าวลือออกมาหนักมากว่า Resident Evil 8 จะวางขายไตรมาสแรกปี 2021 นั่นก็คือไม่เกินเดือนเมษายนปีหน้านะครับ ถ้าข่าวนี้เป็นจริง แสดงว่าเร็วๆนี้ เราจะได้เห็นการเปิดตัว Resident Evil ภาคใหม่อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับ ทาง Capcom เนี่ยจะยังไม่บอกข้อมูลอะไรเลย หรือแม้แต่จะเอ่ยชื่อว่ามี Resident Evil 8 หรือเปล่า ฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาสวมบทนักสืบกันครับ มาตามหาเบาะแสข่าวหลุดของ Resident Evil ภาคใหม่กัน มาเริ่มกันที่เบาะแสแรกครับคำว่า RE8 มันปรากฏขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เรื่องนี้มันเริ่มมาจากคนที่ใช้ Twitter ที่มีชื่อว่า EvilVR ซึ่งเขาอ้างตัวว่าเป็นคนวงในของ Capcom เขาเคยโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ 27 มกราคม ปี 2019 ดูวันที่ให้ดีนะครับ เขาบอกว่าทาง Capcom เนี่ยจะยังไม่เผยรายละเอียดของ RE8 จนกว่าจะได้ปล่อย RE3 Remake ซึ่งตอนนั้นนะครับไอ้วันที่เขาโพสต์เนี่ยข่าว RE3 Remake เนี่ยมันไม่มีหลุดออกมาเลยครับ ไม่มีใครรู้เลยด้วยซ้ำว่ามันมีโปรเจกต์นี้ ทุกคนมาลือเอาหนักกันจริงคือตอนเดือนพฤศจิกายนปี 2019 นั่นหมายความว่าเขาโพสต์บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นปีนะครับ แต่ว่าตอนปลายปีเนี่ยถึงมีข่าวลือออกมาหมายถึงข่าวหลุดอื่นนะครับ แล้วต่อมาเราก็รู้แล้วว่า RE3 Remake เนี่ยมันมีอยู่จริงๆ และเราก็ได้เล่นกันไปแล้วนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นนะครับเขาก็เคยบอกเรื่อง RE2 ว่าจะปล่อย demo ให้เล่นช่วงธันวาคมปี 2018 ซึ่งต่อมามันก็จริงครับ เพราะ RE2 ปล่อย demo จริงๆ เพียงแต่ว่าวันเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงเดือนธันวาคมปี 2018 แต่มันเลื่อนมาเป็นมกราคมปี 2019 ฉะนั้นเมื่อรวมจากน้ำหนักของคนคนนี้นะฮะคำว่า RE8 เนี่ยเลยมีความเป็นไปได้สูงนับตั้งแต่นั้นมา แล้วทีนี้เรามาดูกันครับว่าคุณ EvilVR เนี่ยเขาบอกอะไรเรื่อง RE8 มาบ้าง แต่ผมต้องบอกก่อนว่าบางโพสต์ใน Twitter เนี่ยโดนลบไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขาลบเองหรือว่าสั่งโดนลบ ฉะนั้นรูปประกอบอาจจะมีไม่ครบนะครับ แต่ผมจะไล่เรียงให้ฟัง เขาบอกว่า RE8 จะเป็นการลุยเกาะร้างที่มีห้องทดลองลับ เรื่องราวจะเป็นการเผยถึงเบื้องหลังของเอเวอรีนตัวละครที่โผล่มาใน RE7 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักเอเวอรีนเนี่ย คือเอเวอรีนเป็นอาวุธทางชีวภาพนะครับ ภายใต้รหัส E-Series ขององค์กร Umbrella ที่สามารถทำให้ผู้คนเนี่ยติดเชื้อที่มีชื่อว่าโมเดลซึ่งใน RE7 เนี่ยเธอกำลังจะถูกพาไปทำลายนะครับ แต่ว่าอาละวาดจนเรือล่ม แล้วก็ถูกช่วยไว้โดยครอบครัวเบเกอร์นั่นเอง ซึ่งเนื้อเรื่องใน RE8 นะครับ จะย้อนกลับไปพูดถึงเบื้องหลังของเอเวอรีน น่าจะหมายถึงต้นกำเนิดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งมันจะรวมไปถึงเรื่องความลับของอาวุธทางชีวภาพ E-Series หรือว่าสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกัน พูดง่ายคือย้อนไปต้นกำเนิดของภาค 7 นะครับ รวมไปถึงศัตรูที่มีลักษณะเหมือนฮุกแมนที่เคยโผล่มาใน RE 3.5 นะครับ ซึ่งเจ้าฮุกแมนเนี่ยมันจะเป็นศัตรูในลักษณะหลอนประสาทเรา ซึ่งไอ้ภาพหลอนเนี้ยมันจะเป็นจุดขายของภาค RE8 คือเขาต้องการที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกสับสนครับว่าไหนจริงอันไหนหลอก ส่วนตัว RE8 จริงๆนะครับเขาบอกว่ามีการเริ่มโปรเจกต์มาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2018 แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นทีมงานขนาดเล็ก RE8 จะวางขายหลังปล่อย RE3 Remake ซึ่งมันก็คือไทม์ไลน์ช่วงนี้นะครับ แต่ว่าทาง Capcom จะยังไม่มีแผนรีเมคภาค 4 5 6 แต่ว่าตอนนี้อาจมีแล้วนะครับ เพราะว่าเขาโพสต์ทวิตเอาไว้เนี่ยคือมันมกราคมปี 2019 และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของคุณ EvilVR ที่โพสต์เอาไว้มกราคมปี 2019 เบาะแสที่ 2 นะครับ เกิดขึ้นเมื่อ 21 มีนาคมปี 2019 จากแหล่งข่าวขาประจำที่น่าเชื่อถือได้นะครับ นั่นก็คือคุณดัสโกเลม ต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเกียรติประวัติเยอะกว่าอีกครับ คือเอาง่ายๆนะ แฟนๆ RE ทั่วโลกเนี่ยรอฟังคนคนนี้คนเดียวเลยครับว่าเขาจะพูดอะไร ฉะนั้นผมขอไม่ย้อนว่าเขาเคยแม่นอะไรมาบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเราเข้าเนื้อหากันเลย อย่างแรกนะครับเขาออกมาย้ำว่าเรื่อง RE8 เนี่ยมันมีอยู่จริง แล้วเขาก็บอกว่าทาง Capcom นะครับ ตั้งใจว่าต่อจากนี้ไปจะทำให้ซีรีส์ RE เนี่ยออกมารายปี แล้วในตอนนั้นนะเขาบอกว่า RE3 Remake เนี่ยจะขายเดือนมกราคมปี 2020 แล้วจากนั้นจะมีการประกาศโปรเจกต์ RE8 ต่อเลย แล้วก็อาจจะขายตอนต้นปี 2021 ซึ่งถ้าไม่ใช่ตอนต้นปี มันมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเลื่อนไปตอนปลายปี 2021 แทน อันนี้คือเบาะแสที่ 2 ย้ำว่า RE8 มันมีอยู่จริงนะครับ เบาะแสที่ 3 ครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มกราคม ปี 2020 คือทางเว็บไซต์ Biohazard Cat เนี่ย ซึ่งเป็นเว็บที่รวบรวมข่าวสารข้อมูลของ Resident Evil นะครับ เขาได้รับข้อมูลจากบุคคลนิรนาม ต้องบอกก่อนว่า Biohazard Cat เนี่ย เขาเปิดรับอีเมลสำหรับแฟนๆ Resident Evil ที่ต้องการส่งข้อมูลของเกมนี้นะครับ เพื่อเอามาลงเว็บ แล้วก็แชร์เป็น community กันประมาณนี้ แล้วก็มีบุคคลนิรนามนี่แหละครับ ส่งเมลหา Biohazard Cat ซึ่งเขาบอกว่าเขาคือ 1 ผู้เล่นที่ได้ร่วมเข้าไปทดสอบ Resident Evil 8 ข้อมูลที่เขาส่งมานะครับ มีรายละเอียดดังนี้ ค่อนข้างเยอะหน่อยนะ ตัวละครหลักในภาคใหม่คืออีธานจาก RE7 ซึ่งในภาคนี้เนี่ยเราจะได้บังคับเขาแบบเต็มๆนะครับ จะไม่ได้โผล่มาเป็น cutscene อะไรแบบนี้นะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ คือได้เล่นเลยนะครับ RE8 จริงๆแล้วได้ถูกทดสอบกันมาตั้งแต่ปลายปี 2019 ในภาคใหม่จะไม่ได้ถูกเรียกว่า Resident Evil 8 แต่จะเป็นชื่ออื่น ภาษาอังกฤษที่เขาส่งมาในเมลเขาจะพิมพ์ว่า Clever Title ก็คือจะใช้ชื่อที่มันโคตรเจ๋งอะไรประมาณนี้นะครับ มุมมองในเกมจะเป็นแบบ FPS เหมือนกับภาค 7 เนื้อเรื่องจะเริ่มตรงหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง จากนั้นเดินทางผ่านปราสาท สภาพแวดล้อมจะเป็นชนบทที่เต็มไปด้วยหิมะแล้วก็ภูเขา ทางแอดมินเว็บเลยคิดว่าอาจจะเป็นโซนยุโรปนะครับ ซอมบี้แบบปกติจะกลับมาแทนที่พวกโมเดลของภาค RE7 จะมีเงาผู้หญิงคอยตามหลอกหลอน แต่มันจะหายไปถ้าเรายิงมัน จะมีศัตรูที่มีรูปร่างคล้ายหมาป่าโจมตีเราในบางพื้นที่ นอกจากเนื้อหาที่จะเป็นเรื่องของพวกผีชีวะแล้ว ยังจะมีเรื่องของลัทธิมืด แล้วก็ความเชื่อก็คือเป็นแนวแนวไสยศาสตร์นะครับ ในเกมนี้เราจะได้เจอกับคริสเรดฟิลด์ แต่ยังไม่รู้ว่าจะมาแบบไหน อาจจะเป็นตัวให้เล่นหรือว่าแค่โผล่มาแต่ที่แน่ๆ มันจะมีคริสเรดฟิลด์ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลในเมลที่เขาส่งมานะครับ มันทำให้เรารู้จักเกมนี้เยอะขึ้นเลย เบาะแสต่อมาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 เมษายน ปี 2020 นะครับ คุณดัสโกเลม คนที่ชอบปล่อยข้อมูล RE เจ้าเดิมนะครับ จริงๆ เขาโพสต์หลายเรื่องนะ แต่ผมคิดว่าเรื่องที่น่าสนใจจริงๆนะครับ มีอยู่ 2 เรื่องในโพสต์วันนี้นะครับ คืออย่างแรกเขาบอกว่าเกมนี้มันจะ cross gen ซึ่งหมายความว่า Play 4 กับ Xbox One เนี่ยได้เล่นแน่ ถึงแม้ว่าจะมีการขาย Play 5 แล้วก็ Xbox Series X แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วทาง Capcom เนี่ยไม่อยากเว้นระยะห่างจาก RE7 มากไป คือถ้าเราย้อนไปดูเนี่ย RE7 มันขายตั้งแต่ปี 2017 นะครับ ถ้านับเวลานี่ก็ย่างเข้าสู่ปีที่ 4 แล้ว นับจากภาค 7 วางจำหน่าย แล้วที่เขาไม่อยากทิ้งระยะห่างหรือว่าการทำเกมออกมารายปีเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าทางค่าย Capcom น่ะมีสิ่งที่เรียกว่า RE Engine ซึ่งเขาจะใช้ RE Engine นี่แหละเป็นตัวหลักในการทำภาคต่อไปนั่นเองนะครับ เบาะแสต่อมาครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 เมษายน ปี 2020 พูดง่ายๆคือ 2 วันจากเบาะแสเมื่อกี้เองนะครับ คือทางเว็บไซต์ไบโอศาสตร์แคสเจ้าเดิม ได้รับอีเมลจากบุคคลเรียนามคนเดิม เพราะเขาพิมพ์มาเลยคำว่า it's me อะไรประมาณนี้นะครับ เนื้อหาในอีเมลนะฮะระบุละเอียดยิบเลยเที่ยวนี้ เขาบอกว่าภาคใหม่จะมีชื่อว่า Resident Evil Village จุดสังเกตนะครับคำว่า Village ถ้ามองดีๆ VILL จะเป็นเลข 8 ในภาษาโรมัน ซึ่งอันนี้มันก็อาจจะเป็นไอสิ่งที่เขาเรียกว่า clever title หรือว่าชื่อเจ๋งๆ ที่เคยบอกมาก่อนหน้านี้นะครับ ศัตรูจำพวกแม่มดจะยังมีอยู่ อย่างไอพวกที่เป็นเหมือนแบบมาร์กาเร็ตใน RE7 นะครับ ที่พอเราฆ่าแล้วร่างจะกลายเป็นแมลง คือใน demo ที่เขาทดสอบเนี่ยเขาบอกว่าไอ้บอสตัวใหม่เจอแล้วหลอนกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงหัวเราะ แล้วเขาก็พูดถึงตัวละครคริสเรดฟิลด์นะฮะเขาบอกว่าตัวละครคริสเนี่ยจะเป็นตัวละครสำคัญใน RE ภาคใหม่ เหมือนกับว่าจะโผล่มาในลักษณะแบบภาพย้อนอดีต รอบๆตัวของอีธานแล้วก็มีอาแล้วก็ลูกๆนะครับ ส่วนเรื่องของอีธานยืนยันแล้วว่าจะเป็นตัวละครหลักใน RE ภาคใหม่แน่นอน คริสจะมีหน้าตาเปลี่ยนไป ไม่ได้ดูเป็นฮีโร่แล้ว ผมเดาว่าอาจจะจมอยู่ในความทุกข์อะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับ ทาง Capcom เหมือนว่ากำลังคิดเรื่องปรับปรุงช่องเก็บของ เพราะว่าตอนที่เขาเข้าทดสอบเนี่ย เขาได้ทดสอบ UI ที่เป็นทั้งแบบของ RE7 แล้วก็ RE4 แต่สุดท้ายแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่า Capcom เนี่ยจะเอายังไงนะครับกับเรื่องช่องเก็บของ เกมจะเน้นความหลอกหลอนมากกว่าเดิม มีความรู้สึกบางส่วนที่คล้ายๆ RE 3.5 แต่ว่ามันจะยากกว่าในการแยกว่าอะไรจริงหรือหลอก อะไรสำคัญไม่สำคัญหรือว่าเราจะไว้ใจใครได้บ้าง ซึ่งข้อมูลส่วนนี้เนี่ยมันก็จะตรงกับคุณ EvilVR ที่บอกเอาไว้เมื่อวันที่ 27 มกราคมปี 2019 นะครับ คือบอกเอาไว้โคตรนานเลยนะฮะ แล้วทาง Capcom เนี่ย มีแผนจะขาย RE ภาคใหม่ ไตรมาสแรกปีหน้าก็คือช่วงต้นปีไม่เกินเดือนเมษาปีหน้านะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาบอกมาทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นการทดสอบครั้งล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มันจึงเป็นที่มาของข้อมูลที่เขาส่งอีเมลมาให้ในครั้งนี้ มาถึงเบาะแสล่าสุดครับ เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลย 9 พฤษภาคม ปี 2020 คุณดัสโกเลม นักปล่อยข่าว RE เจ้าเดิมของเรานะครับ บอกว่าใน RE ภาคใหม่ มันจะเป็นภาคที่มืดมน และน่ากลัวชนิดแบบขนพองสยองเกล้าที่สุด แล้วก็เตือนทุกคนว่าเตรียมตัวให้พร้อม รับมือกับศัตรูที่น่ารำคาญที่สุดของซีรีส์ RE หมดแล้วนะครับสำหรับเบาะแส ทีนี้ผมขอสรุปรวมอีกครั้งนะครับว่าในส่วนของ RE ภาคใหม่นั้น มันเป็นยังไงนะครับ ในภาคนี้จะมีชื่อว่า Resident Evil Village เนื้อเรื่องหลักจะเกี่ยวข้องกับเอเวอรีนแล้วก็อาวุธชีวภาพภายใต้รหัส E-Series ขององค์กร Umbrella ตัวละครหลักก็คืออีธานวินเทอร์ คริสเลดฟิลด์จะยังเป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักในภาคนี้ แต่สภาพจะไม่ได้ดูเป็นฮีโร่อีกแล้ว เนื้อเรื่องจะเริ่มจากชนบทเล็กๆ ก่อนจะเดินทางเข้าปราสาท สภาพแวดล้อมจะเป็นชนบทที่เต็มไปด้วยหิมะแล้วก็ภูเขา ศัตรูในภาคนี้จะมีทั้งซอมบี้แบบปกติ แม่มด สัตว์ประหลาดคล้ายหมาป่า ผีสาวที่จะตามหลอกหลอน พร้อมกับเสียงหัวเราะที่น่ากลัวของเธอ เราจะได้เล่นในมุมมองแบบ FPS มีโอกาสสูงมากที่ตัวเกมจะใกล้เปิดแล้ว และอาจวางขายตอนต้นปีหน้า และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับ ของข่าวหรือความคืบหน้า และรายละเอียดของ Resident Evil ภาคใหม่ เอาไว้ไงก็เดี๋ยวเจอกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ขอให้เร็วๆนี้มีข่าวดีนะครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ